านแล้วว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณแสงจันทร์ คำมงคุณนะครับผม เนาะครับ ก็บ่ฮู้จักกันนะครับ ฮู้จักก็ไปฮู้จักอยู่บ้านอื่นพู้น ก็เพียงแต่เอาตามมันนะครับ ที่แน่ๆ ก็คือ 1 ชั่วโมงเนาะครับ ถ้าช่วงท้ายๆ มายังมีเพื่อนๆ อยู่ ผมก็เปิด อุบลจ้า แล้วว่า โอ้ คุณบัวบานเพิ่นอยู่อุบลเนาะครับ เพิ่นอยู่อุบล เจ้าบ้านนี่ก็อยู่จังหวัดแล้วบัด เวลานี้เหมาะสมแล้วจ้านะครับ ขอบคุณนะครับ เวลานี่แหละ ช่วงเวลาเพิ่น ช่วงเวลา ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณเกษตรพอเพียงนะ ว่าอ้ายเด่นชัยเอานะครับ ขอบคุณนะครับ คุณครับ สวัสดีกับคุณยายคำปุนเนาะครับ ผมขอเอิ้นเป็นคุณยายเด้อเนาะครับผม เพราะว่าก็เคย แพงศรีเพิ่นก็มาแล้วนี่ คุณยายแพงศรีเพิ่นลงบ้านแล้วบ่น้อเนาะครับผม คุณยายแพงศรีสายสิมครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ผมเพิ่นเดินทางมาแวะส่งกำลังใจเนาะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะครับ ลินดาก็สวัสดีกับคุณหนูเพียรนะครับผม สวัสดีค่ะ คุณยายแพงศรี ขอบคุณมากมาย หาว่าไกลอยู่ บ่ไกลบ้านปานใดดอกนา ก็ได้เข้าไปแป๊บเดียว บ้าน <laughs> บ่ได้เปิดบ้านพอเทื่อ <laughs> เอ้ย ก็มีแต่เปิดอยู่ท่งไฮ่ท่ง ก็บ่ไวปานใดดอกครับ คุณวัน แต่ว่าเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็บ่ได้เม้นเนาะครับ เพิ่นบ่ได้ค่อย เพิ่นบ่ได้ทักได้ทาย ก็เพิ่นมาแล้ว คุณจุมศรีก็วันนี้ทำความสะอาดบ้านจ้า เพิ่งเสร็จ บอกว่าแต่ว่า โอ้ อ้ายลาวว่ากรีดยางบ่ได้เลย ลาวว่าแต่ฝนมันตกดูโพดเนาะ <laughs> คุณยายหนูเพียร คุณยายคำปุนเนาะครับผม ก็เอิ้นตามที่เนาะครับ ก็บ่ฮู้จักกันนะครับ ฮู้จักก็ไปฮู้จักอยู่บ้านอื่นพู้น ก็เพียงแต่นี่ผู้ใดดอก เพิ่นเข้ามา เพิ่นว่ากำลังรับชม บ่ทันเห็นเม้นเพิ่นเนาะครับ เพิ่นยังบ่ทันเม้นเข้ามา เอาหิมกำลังรับชมอยู่นะครับผม สวัสดีนะคะ มาส่งกำลังใจค่ะ ครับ ครับ นึกว่าเพิ่นเปิดบ้านคือหมู่เนาะ คุณเตี้ยเพิ่นก็ว่าครับผม เพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่อุดรเห็นเนาะครับ เปิดบ้านเที่ยง เที่ยงไปจนถึงเที่ยงครึ่งพู้นนะ เพิ่นว่าชั่วโมงครึ่งเนาะครับ แถมอยู่พินเพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นได้เวลากินข้าวแล้ว ถ้าคุณวันวันบ่ทัน ไปต่อเด้อคุณสนาน ละว่าครับ คุณวันวันก็โอ้ย เพิ่นส่งดอกกุหลาบความรัก ความรัก ละว่ารัก รัก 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 ละว่านะครับผม คุณเตี้ยตื่นโตดกินแล้วครับ ก่อน เพิ่นว่าไปทำธุระก่อนเด้อ ละว่านะครับ ก็ได้เดินทางออกไปแล้วนะครับ คุณหญิงหญิงนะครับ คุณไอ้เด่นชัยกับคุณเกษตรพอเพียง ละว่ายินดีที่ได้รู้จักนะ ของคุณ คุณนี่หยัง คุณบรรเจิดบ่เนาะครับ เจ้า หิวแล้ว หิวแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ละว่า กาก็คุณหญิงหญิง สวัสดีนะคะ นะครับผม เดี๋ยวเว้าเผลอบ่ได้ตอนนี้คอมเมนต์ มาฮอดมาถึงมาเห็นหน้าเห็นตากันก็ โอ้ย เจ้าของบ้านนี่ก็อบอุ่น อบอุ่นแหละเนาะครับ เพียร นี่คุณหญิงหญิง สวัสดีค่ะ ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณหญิงหญิงนะครับผม ผมก็บ่ได้ ครับผม ยายแพง เออ ยาย คุณแม่บานเย็นนะครับผม ทักทายกับคุณยายแพงศรีนะครับผม รวยเนาะครับผม ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ สุผู้สุคน ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะครับ อยู่ของเรา <laughs> โอ้ย เขาเอาเข้าใจเว้ย ก็สิตลกไว้ก่อนนี่เนาะ คุณมา เว้ย ทักทายทุกคนจ้า คุณวันวัน สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ของคุณ คุณนี่หยัง คุณบรรเจิดบ่เนาะครับ เจ้า หิวแล้ว หิวแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ละว่า เอาตามเพื่อนๆ เด้ เพื่อนๆ น้อยก็หลบ เพื่อนๆ หลายก็ไปเรื่อยๆ มาช้าดีกว่าบ่มา ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิปิดตรงใดบัดนี้ เขาปิดเองนั่นละ <laughs> อ้าว เตี้ยเพิ่นบ่ได้แอบฟังดอก ถ้าว่าเพิ่นไป ไปแล้ว ผมว่านิสัยคนจังซี่เนาะ คนนี้จังซี่ แต่เพิ่นไปก็ไปเลย ถ้าเพิ่น เออ ครับผม เพื่อนๆ ก็ยังหลายท่านนี่แหละครับผม เว้าให้กำลังใจเจ้าของเด้อ แท้ๆ ดวงตาบ่เห็น โปรไฟล์บ่เห็นเด้ <laughs> ไปเลย บ่ไกลบ้านปานใดดอกนา ก็ได้เข้าไปแป๊บเดียว ครับผมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับกับสาวหย่อเนาะครับผม <laughs> ปู่น้องโดนัท สวัสดีครับ คุณสนาน ละว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณปู่น้องโด ครับ ผมมาหัวตอนว่าเพิ่นสิกลับเนาะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่เฮาก็พ้อกันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ 10 ก็คือสิเวลาตรงกันอยู่แล้วเนาะ กับไทยเนาะ มันก็ใกล้กันอยู่ 10 โมงก็คือ 4 โมงเช้าเนาะ เขียวเนาะครับ คุณพินก็ผ่านไวๆ นะจ้า เราว่านะครับผม คุณพินก็ดี นะ สิลองดันเบิ่ง สิมีเพื่อนๆ อยู่นำบ่เนาะ อยู่เพิ่นว่าเนาะครับผม เป็นจั่งใด น้ำมันเต็มถังบ่มื้อนี้ สิเดิน สิไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆ น้ำมันเต็มถังบ่เนาะ มานี่ก็มีเพื่อนๆ เพิ่นมารับชมมาซื่อ เพิ่นก็บ่แวะเข้ามา ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม คุณเตี้ยที่มาสร้างสีสันให้เนาะครับ แล้วเนี่ยเพิ่นเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว แต่กี้เป็นซุปตาร์ท่าวังล่องนะครับ บัดเป็นเชียร์ซุปตาร์แชนแนลแล้วบัด กำลังรับ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆ คุณวงเดือนก็สวัสดีค่ะ คุณสนาน แล้วว่าครับผมครับ สวัสดี เป็นจั่งใด บ้านยายตู่ตกบ่ ทางผลคุณพินสายพิน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สนาน เราว่ามาส่งกำลังใจครับ ภาษาอุดร อุ้ย เว้าเพิ่นก็ว้าว ไกล เว้ามันสุดแน่ หยังก็ดีเนาะ อุดรธานีก็ดี บ่เป็นหยัง หายไวๆ นะจ้า บ๊ายบายจ้า ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพิน ว่าเลี้ยงไดโนเสาร์เลาะทางนะบ่ เสาไฟฟ้านะบ่ <laughs> คุณสาวิตรีก็มาให้กำลังใจจ้า ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะคะ เราว่า คุณหญิงหญิงขอตัวไปทำธุระก่อนเด้อจ้า เราว่าครับผม เดินทางนะครับ คุณแม่ผู้ไทยไปเปิดบ้านนะครับ คุณยาย คุณยุพาได้อะไรกินเที่ยงนะครับ คุณยุพากลับออกไปแล้วบ่น้อ แต่นั้นเด้อ คุณยายตู่ทางบ้านฝนตกไหมคะ คุณสนาน บ่ตกครับผม บ่ตก เพื่อนๆ ได้เด้อครับผม คุณสาวยอนะครับ คุณพินสายพินก็สวัสดีค่ะ คุณแสงจันทร์นะครับ เพิ่นอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคุณยายเด้อนะครับ คุณอลินดาก็สวัสดีค่ะ คุณคำปูนนะครับ คุณน้องตาบ่มีก็โปรไฟล์ก็บ่ขึ้นนะครับ บ่มีท่านใดเปิดดวงตาให้บ่ ไปชั่วโมงมา ถ้ามีเพื่อนเข้ามาเนี่ยก็ยาวไปนะครับ ก็ยาวไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ เลยต้องกินมา บ่เป็นหยังครับผม ฮู้จักกันละ เดี๋ยวถ้าเพิ่นดันหรือว่าวาสนาส่งก็สิพ้อสิเห็นกันล่ะครับ หรือว่ากำลังกินข้าวเที่ยงอยู่เนาะ คุณยุพาก็ดี คุณแม่บานเย็นก็สวัสดีค่ะ คุณเกษตรนะ เห็นบอกคุณแม่บานเย็นแล้วก็ทันแล้วเด้อ แต่ก็มาแล้วก็ครบชั่วโมงครึ่งนะครับ ไปพอช่วงบ่มีเวลานะครับ ถ้าสิไปเปิดสองช่วงสองหยังก็คือสิยากอยู่ ครับ เราอะเนาะ คักอยู่ดอกเพิ่นผู้เพิ่นมีคารมเนาะครับผม เข้าไปบ้านใดนี่ก็เว้ย คือสิไปเซาจั่งใดเนาะ ในเมื่อเฮาตั้งใจไว้ เฮาสิเล่นเอาไป เฮาสิว่าสิไปให้มันถึงจุดหมาย จุดหมายเฮาอยู่มัน ครับ ขอบคุณมากมายนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดอยู่นานแล้ว หรือว่าจั่งใดก็มีธุระอิหยังก็กลับได้ก่อนเด้อเนาะครับผม บ่เป็นหยัง ให้ที่เนาะ เตี้ยตื่นตดรักหมดใจนะ ผมว่าเข้าท่านะครับ เอ๊ะ แต่ผมบ่ <laughs> คุณเกสรกำลังรับชม นี่เพื่อนๆ เขานี่ก็จะเข้ามาอีก